ไม่กี่เคนนะครับผม
สี่ดอก
โผล่ไวๆเลยครับ
หนึ่งสอง สามสี่ดอกอ่ะ
พี่น้องมันไม่เห็นน้ำดอกเอาดูชัดๆเลย งามเองครับผม
นี่แม่จังแม่น งามเนาะ
แม่น
ก็หยาได้พี่ไอ้
เป็นกอหญ้าคุ้มเปล่าเนาะ ดอกนี้งามแฮงครับผม
ดอกนี้
เบิ่งแน่ครับพี่ เป็นเสริมๆกันอยู่ครับพี่แต่ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่เก่าได้หน่อยเนาะ เก่าเดือนเก่า ปี67จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กมื้อนี้พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พาปีนภูปีนเขาเนาะ
แม่นครับผม
พาหาอยู่ป่าลางเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็ดเทิงภูเทิงเขาก็ ออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
จ้าไปตามลุ้นตามชมนำกันจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมมื้อนี้ก็หาแบบฟ้าวๆแล้วครับผมสิไปทำธุระอีกครับผมมื้อนี้ ไปครับผม ดอกแรกแหกหมานครับผมเขามาหาเห็ดกอครับผม ตามไม้เก่าๆแล้วครับผม
เหลือน้อยๆนะคะ
โอ้ยเห็ดกอก็อึดแหงเด้อพี่น้องเลย
แต่ว่าขาเพิ่นก็ยังงามอยู่
คุณครับผม ขายังงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าดอกมันเหลือซ้ำนี่จ้า ดอกนี้เป็นจังได
ดอกสองนี่ก็เต็มอยู่ครับแต่ว่าหางบ่ทันใหญ่แห้งเนาะ
สมบูรณ์ จ้าสมบูรณ์แบบพอดีเก่ง
สมบูรณ์อยู่ครับผม
อู้ฝงดองเลยจ้ะ
โอ้โห <laughs> เห็นเบียงหนึ่งนี่คิดโอ้ยก็เหลืออยู่เบียงหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งไอ้ครึ่งหนึ่ง
โครงการอยู่เลยเนาะ
จ้ะ
นี่คือโครงการอีกแล้วเมื่อกี้เลย
ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
น่า
แต่เพิ่นบอกกินเบิด
เนาะ
จ้ะนี่ดีอีกอ่ะ
ได้ละ
มันเหยียบแล้วบ่คือเป็นจังซี่โอ้บ่แม่น
โอ้ยมันก็ถือว่าใหญ่เด้เนี่ยมึง เพราะว่าแม่งกัดคือกันครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ บ่ได้ตัดเลยจ้ะ
โอ้งามเลยครับพี่น้องดอกนี้
ปาด
แต่ก็มีแมงกินเล็กน้อยครับผม
แต่ก็ยังโอเคจ้ะสวยอยู่จ้า
ดอกนี้ก็ถือว่าผ่านครับผม
อีจ้ะ คือจังสีสิคิดแหละเนาะ จ้ะ
ดอกนี้งามขนาดพี่น้องนี่ครับผม
ขาขาวขายาวเนาะ
ได้จีบมาด้วยครับพี่น้องมันนี้
เพิ่นกำลัง มีโพแล้วก็มีหากใหม่ได้อ่ะนี่
<laughs> ลัดเนาะให้มันโผล่มาก็แตกเด้
แม่น
เพราะว่าหากไม้หัดเพิ่นไหวเนาะ
แม่นจ้ะ อ่ะ มันขาวอ่ะ
เพิ่งขาวเพิ่งไข่บ่
ดอกงาม
อู้ดอกงามตัวละเมื่อกี้ โอ้เพิ่นก็ออกห่างเนาะ ขาตุปุกเลยเนาะ
แม่นก็มีน้อยแท้ อยู่ในไหนจ้ะเมื่อกี้ก็เห็น
เออ
จ้ะ
ไม่กี่เข็นนะครับผม
สี่ดอก
โคกไวๆเลยครับ
หนึ่งสอง สามสี่ดอกไอ้ มามามา
พี่น้องคนไปเห็นน้ำดอกเอาดูชัดๆเลย
มามา
นี่ครับ
ก็ถึงได้เอิ่นมาไง อ้าย เอาเลยดิ
จ้า
นี่ อ้าวมองชัดๆแดงองตรงเลยบ่ะ
แดงองตรงเลย เอ้ยอ่องตอง
<laughs> แดงจึงครึง จ้ะพี่ ตามมา
หุ้ย งามแห่งครับผม
นี่แม่จังมัน งามเนาะ
แม่นครับ
บ่ค่อยไปบิน เหลือเกือบ
แต่ส่วนมากหลายตั้งแต่โครงการครับผม
เต็ม นี่ดอกนี่เพิ่นเหลือครึ่งเดียวสงสัยดอกนี้สิแสบ แสบหลายพี่น้องโครงการคนละครึ่งเลยจ้ะ
เปิดเบิ้งล่ะโอ
เอ้
้
ย
ยโครงการอีกแล
อันนี้มันหนักกว่าครึ่งอีกเด้อไอ้นี่
้ว ไกลเครื่องบ่
กายครึ่ง แสบหลายตีนี่ไอ้เอ้ย
มึงไงพี่น้องเลย
จ้ะกายครึ่งเหลือทางงามอยู่ไอ้ <laughs> กอหยานี่ไอ้
อยู่กอหญ้าคมเปล่าเด้อ
อะ
โอ้ขาเพิ่นเป็นตางามเลยเมื่อกี้
จ้ะ
โอ้งามเลยครับผม
จ้ะมีผลอีกดอกนึงอะไรหน่อย
หน่อยก็นำมากินเนาะ
แล้วเนาะก็เฮ็ดกอไอ้แสบพร้อม
เปิดเพิ่นในบ้านนะครับผมแต่ว่าก็คือสิทองงามๆอยู่เนาะแม่มัน
เปิดเบาๆเพราะว่า ยาผมเปล่าอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง จ้ะ
โอ้ยจิ้มเลยบ่
ที่ขาเพิ่นอยู่เลิกดึงบ่ขึ้น
โอ้แต่ว่าขางามครับผม
จ้ะ
เป็นไดดอกนี่ อ้าวงามครับผม
จ้ะ
ดอกนี้งามแห้งครับผม
ดอกนี้ บ่มีแมงกินเลยเนาะโอ้ยบ่ได้ตัดขา เพิ่นกรอบ นี่จ้ะ
เห็ดออกว่าท่านค้นหาเนาะ
แม่นจ้า
<laughs> เห็ดออกหน่อยครับผม
คนหลายเนาะ
แม่นครับ เห็ดหยังตัว
เห็ดแดง เห็ดแดงบางจ้ะงามอยู่เด้
ตัวนี้เป็นเห็ดแดงบางเด้อครับผม
แม่นจ้ะแต่ว่าดอกงาม
แต่ว่าสีบัวแดงครับเป็น
อุ้ยเพิ่นนะขาเพิ่นก็งามพี่ได้
เห็ดเหลืองบางเนาะออกเหลือง
พี่อีกข้างในพี่ ในอุ้มตลกโคกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยดอกงามตัวละอายดอกนาดี ว่ามันเฮ็ดแดงนาโลดจ้ะ นี่จ้ะ กอแดงจ้า ดอกรุ่นๆเดียวกันเลยจ้ะ
กำลังเข้าสีครับผม
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
วันนี้เจอเตมินีเนาะ กับโครงการ
อึบ
เจอมินิผุดปอดดีเลยเนาะ
นี่ จ้ะงามอยู่ เอ้ย
<laughs> ตั้งเทเลอยู่ดอกเดียวเนาะอย่างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามแฮง
สวยๆจ้ะ
มาเอาเห็ดแดงหนานี่เมื่อกี้ได้ผักอีหยังเต็มมือมา
ออบแอบ
โอ้ออบแอบผักสมเด้อครับนี่ครับ
เห็นบ่
แม่น
เอาไว้จ้ะ เห็ดหยังล่ะ เห็ดแดงหนา
แดงหนา
จ้ะ
เห็นแล้วบ่ <laughs> เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งครับผม มื้อนี้หายากหลายเลยครับ
หายากเพราะว่าเห็ดออกบ่ทันคนแต่หลาย คนหลายกว่าเห็ดจ้ะ
เผิ้งอีหยัง
เห็ดเผิ้งแบบเห็ดเผิ้งที่เกิดพร้อมกันกับเห็ดเผิ้งขามนะ
โอ้ เห็ดเผิ้งเหลืองน้อย
จ้ะ
เห็ดหยังเกาะ
เห็ดมันปู
เห็ดมันปูพี่น้อง
มันเป็นสีนี่แหละ
มันเป็นสีใด
สีชมพูเห็นดิ
มันปูน้อย
แม่นจ้ะ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ได้ละ
หลายอยู่บ่ เอาไปหมกอยู่บ่ เก็บไปหมกเนาะ นี่ครับ มันปูน้อยเด้อครับผม ก็มีแหน่อยู่ครับนะ ขอบคุณครับผม สิเก็บครับผม เก็บไปหมกใส่ไข่ครับผม ผัดก็ได้ ทอดก็ได้คือเก่าแหละครับ
เห็ดมันปู มันปูน้อยนี่ได้เป็นจุ่มเลย บ่แม่นมันปูใหญ่คือเฮาไปเก็บเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้คือมันปูน้อยจ้ะ
ก็สิได้เอาแล้วครับผม ไปหมกไปหยังก็แซ่บเบิดครับ คั่วใส่ไข่ก็ยังแซ่บเลยครับ
โอ้ย เห็ดเก็บแล้วพี่น้อง เห็ดออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม ขึ้นไปภูก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็มื้อต่อไปมาก็สิไปเก็บอีกอะบ่ค่อยมีแล้วครับ
ต้องเว้นไว้ให้เพิ่นใหญ่
แม่นครับ
เห็ดเพิ่นก็ใหญ่สะ บ่มีเห็ดอิหยังออกมาเสริม ถ้าหาไปก็น่าจะมีอยู่ขาวดิน ถ้าทานเขา
ก็บ่แน่เห็ดเผิ้งก็อาจสิออกอยู่ครับผม เพราะว่าฝนยังบ่ทันเบิดเนาะ
อากาศพอดีเห็ดออก เมื่อวานก็มีป้าเพิ่นได้อยู่เห็ดปวกอ้าย เพิ่นได้ในอันสวนยาง
น่ะ เห็ดปวกเริ่มออกมาใหม่
ปวก
แต่ว่าก็
จิก แต่ว่า
น้ำปลาบ่ทันเห็นเนาะ
แม่นจ้ะ ในป่าเมื่อกี้ก็เลาะเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิออก บ่ทันเห็นจ้ะ มันปูน้อย แกงกะแซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ใส่ผักคุณตูเข้าไปเนาะ
แม่นจ้ะ หมกกะแซ่บ ผัดกะแซ่บ แกงกะแซ่บ
หอมคือกันครับผม ก็ได้เลือกเอาคือกันนะครับ เอาแต่ดอกที่เพิ่นใหญ่ๆ จังเลย
ประมาณในบาน จ้ะ
เฮ้ยเพื่อนคนนั้น ที่จะเป็นตางามเลย
ตัดเลยเนาะ
ตัดเลย เสียงฝน
เสียงลม
โอ้สิหาได้ห้ามอีกบ่เมื่อวานเพิ่นก็มา หน่อยหนึ่งเนาะ
น้อยเดียว
น้อยเดียวเพิ่นก็ไป
บ่ได้ตกเมื่อวาน
โอ้ดอกน้อยแฮง
จ้ะ
เพิ่นบ่ทันใหญ่ครับผมหลายอยู่หั้นบ่ทันใหญ่ ความใหญ่เพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ
นี่
ใหญ่สุดเพิ่น ว่าเพิ่นก็บ่ใหญ่ไปกว่านี้ดอกครับ
แม่นจ้ะ เขาจะบ่เอิ้นเห็ดมันปูน้อย
<laughs>
มันปูมีหลายแบบเนาะ
แม่นครับ
แบบน้อยแบบใหญ่หลายสีพร้อมเลยพี่น้องสีเหลืองก็มีด้วยจ้ะ มันปูน้อยสีเหลืองก็มีเนาะ
แม่นครับ
แบบหมู่เฮาเก็บอยู่ภูสองตาน่ะจะเป็นมันปูใหญ่เลยจ้ะพี่น้องสีออกเข้มๆ
มันจะต้องเห็นว่าจะเถอะ ตัวนี้คือจะขายยาว สูสีกับเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะ
ตัวนี้บ่
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ตกโพน
ก็สิเก็บไปพอได้อ้อล่ะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ก็ฟ้าว สิเข้าเมืองครับผมมื้อนี้
น้องชายกับพ่อได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ
แม่นครับผม
ตอนแรกก็ได้ไปเบิ่งเพิ่นซุมื้อจ้ะ ตัวนี้คือทรงงามๆเนี่ยขายาวๆนะ
ขายาวสิไข่แน่เนาะ
แม่นจ้ะเต็มกำเลย จ้ะ
นี่เด้อันคือยังดอกหนึ่งนะ อันที่ขาเพิ่นยาวอยู่เด้
โอ้แล้วว่าดอกหนึ่งบ่คิดก็ได้
เห็นดอกเดียวเพิ่นโผล่
<laughs> เฮ็ดอันนี้มันดอกหนึ่งเลย
ดอกว่าอยู่ในแต่ใบตองครับ
หลายอยู่เด้หลายดอกอยู่แต่ว่า ดอกเพิ่นบ่ใหญ่จ้ะ
เบิ่งแน่ครับพี่ เป็นเสื่อมๆกันอยู่ครับพี่ แต่เพิ่นเอาบ่ได้ครับผมเพิ่นน้อยเพิ่นบ่ทันใหญ่ครับผม
บ่ทันใหญ่ จังซั่นตั่ว
โอ้ย เพิ่นบ่ทันใหญ่ครับ จะไปหาเลือกเอาแต่ตัวเพิ่นใหญ่ๆล่ะครับผม บัดเพิ่นใหญ่เพิ่นบ่ค่อยเป็นหมู่ใหญ่ปานใดเนาะ เป็นหย่อม
จ้ะ ขาแบบนี้เนาะนะ
หายาวดี นะไม่หัน
เฮ้ยเจาะเป็นเจาะเลย ถ้าแบบนี้ ขายาวๆแบบนี้ไข่ไม่หาย
เนาะ วันนี้ทั้งโพ่นไปเบิ่งอยู่บ่
ด้วย
ได้จุ่มหนึ่ง ได้เลือกเอาครับผม
ต้องตัดขาเพิ่นออก บ่ตัดบ่ได้เวลาเราไปล้างมันสิล้างยากคันบ่ตัด
พอแล้วพี่กิ๊ก
โอเค
ไปครับผมสิพาอวยแล้วครับผม เพราะว่าสิรีบไปธุระครับผม ครับผมมาเบิ่งผลงานครับผม หาเห็ดป่าลางครับผมมื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขา
มื้อนี้บ่หมานปานใดจ้า มื้อนี้เป็นคลิปบ่ยาวปานใดได้เนาะ
แม่นครับผม เป็นคลิปสั้นๆเด้อครับมื้อนี้
จ้า
เพราะว่า ต่างสิไปทำธุระอยู่นะครับผม
จ้าเห็ดแดงกอก็มีแต่ดอกงามๆอยู่จ้ะพี่น้องดอกใหม่ๆออกดอกน้อยๆออกใหม่ๆอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่ามันออกบ่หลายจ้าพี่น้อง ก็เพิ่นมาไต่ก่อนหลายเนาะเห็ดออกบ่หลายแต่ว่าคนหาหลายกว่าซั่นนะจ้ะ ก็จะมีเห็ดแดงกอก็เห็ดมันปูจ้ะมันปูก็เป็นมันปูหน่อยเด้อจ้ะเห็ดมันปูหน่อยสีชมพูจ้ะเอาไปแกงร่วมกันก็สิได้แกงนึงนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปบ่ยาวปานใดจ้ะ เพราะว่าเห็ดบ่ได้หลายเนาะ
แม่นครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม
จ้ะตาข้างล่างนี่ก็เป็น ผักอบแอบเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้มีเห็ดเด้อจ้ะนะผักอบแอบจ้า ไปใส่แกงเห็ดนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้เป็นคลิปของวันที่เก่าเนาะจ้ะ กันยายนปี67จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าบ่ได้บ่หมานกะ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กคือเก่าในเด้อจ้ะ
ครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า ไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมแม่กิ๊กพาลุยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม